สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมในช่วงเย็นนะคะสำหรับท่านนักกอล์ฟทุกท่านเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะนักกอล์ฟทุกท่านเลยค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปออกรอบกันมาต้องบอกว่าหลายๆท่านกลับมาพร้อมกับ
ค่ะ
scorecard ที่น่าตกใจมาก
ตกใจที่ดีหรือว่าไม่ดีคะ
ดีค่ะ
อ๋อโอเค ขอแอบถามนิดนึง
ค่ะ ไม่ต้องแอบค่ะถามได้เลย
ไม่แอบเลยนะคะ
ถามได้เลยค่ะ
ขออนุญาตถามนะคะ
สวัสดีค่ะ
อนุญาตไหมคะท่าน เอาบางเรื่องนะคะเอาไม่ทราบมีแฟนหรือยังคะ
บางเรื่องงั้นงั้นเรื่องเรื่องนี้ก่อน โอ้โห
อ๋อเรื่องนี้ตอบไม่ได้
ใช้คำนี้ขอเป็นคำถาม เอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ได้ได้แวะนวดผ่อนคลายหรือยัง ทำไมอะคะ
ไม่เมื่อย ไม่เมื่อย
จักรจี
อยาก อยากจะตีสักสิบแปดหลุม
โอ้เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเชิญด้านในดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะไลน์อาหารของเราทยอยเปิดเรียบร้อยแล้วยังไงเรียนเชิญได้เลย รอหนุ่มหล่อก่อนนะคะ
มาพอดีเลย
อ่าเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะนักกอล์ฟทุกท่านเลยนะคะที่มาถึงบริเวณนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาบน้ำหรือว่าแวะนวดกันเรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมค่ะ เชิญด้านในเลยดีกว่า เพราะว่าไลน์อาหารของเราก็เปิดแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วก็รับ welcome drink อ่า
เริ่มภาพนี้หมดแก้วก่อน
หมดแก้วก่อนนะ ชนแล้วก็หมดแก้วเลย แล้วก็จากนั้นก็สามารถที่จะไปนวดคลายเส้น
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะให้สบายตัวก่อน แล้วก็มารับประทานอาหารได้เลยเพราะตอนนี้ไลน์อาหารของเราเปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะการมอบรางวัลนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากมอบรางวัลนะคะ เรายังมีกิจกรรมบนเวทีค่ะ มาเพิ่มความสนุกสนาน เพิ่มความบันเทิงให้กับนักกอล์ฟทุกท่านด้วยค่ะ
คุณจะเล่นเหรอคะ
แน่นอนใส่ชุดมาขนาดนี้เออ
โอ้โห ลีลาจะขนาดไหน
ค่ะ สุดยอดแล้ว ซ้อมมาสามปี
ตั้งแต่ไปซ้อมออกมาใช่พุ่มพวงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากอยากอยากแวะเข้าไปทักทาย
กลุ่มนี้เหรอคะ
ใช่แล้ว
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สามสวัสดี
สวัสดีค่ะอ่า
เราเราเคยเจอกันไหมคะ เราเคยเจอไหมคะทำไมหน้าคุ้นมาก จริงค่ะ อาจเจอในฝันนะเออ
อ่านี
เราเล่นเราเจอกันตอ่นที่ไปออกรอบไง
ใช่นะคะ
อยู่
อยู่หลุมไหนคะคุณ ไม่ทราบคุณอยู่หลุมไหนคะ
เออ ฉันขึ้นมาจากหลุมแล้ว
โอเค
ขึ้นมาแล้ว
นะ เราก็อยู่แถวแถวหลุมห้า
หลุมห้า
คอยดูแลพี่ๆนะคะเวลาไปพักผ่อน
แต่ว่าน่าจะ จะไม่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ดื่มนะคะ อ่า
จำไม่ได้ตอนนี้จำแม่นเลย
จะเป็นยังไงบ้างคะในการออกรอบครั้งนี้ อ่า
สนุกมากแล้วสกอร์เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลย
เออเสียงเปลี่ยนนะ
อ๋อ แบบว่าเป็นพระเอกขึ้นมาเลยอ๋อ
เออเสียงเปลี่ยนนะ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญด้านในดีกว่าเนาะจะได้ไปนั่งพักกับแอร์เย็นๆเอออันนี้อันนี้ถือว่าหนูขอนะคะหมดแก้วได้ไหมคะเอ
หมดจอกไหมคะหมดจอก อ่า ค่ะอ่า
อ
นี่ เย
หมดแก้
้
วโอ้ โห
โอ้สุดยอดเย
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยขอบคุณมากค่ะ
้ เอาไม่ทราบเราเป็นเด็กเชียร์เชียร์วายไหมคะ
ลืมไขว้ลืมไขว้หลังเมื่อกี้
อ๋อเป็นเด็กเชียร์วายนะ
ก็เลยเข้าคอนเซ็ปต์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสุดยอดจริง
เอาล่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็หลายท่านเลยเข้ามามาเจอ welcome drink แล้วยังไม่ชื่นใจเท่าไหร่มาเจอน้องๆเราดีกว่าโอ้ชื่นใจเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ มาแต่ละคนนี้มาจากเอ่อนักแสดงทั้งนั้นเลยเป็นนักแสดงทั้งนั้นเลย
ช่องไหนคะ
มีหลายช่องค่ะติดตามผลงานได้
ขอสักช่องได้ไหม
อย่างเราสองคน
ช่องไหนคะ
ติดตามได้ทางช่องระบายน้ำ
เอาให้มันดีกว่านั้นหน่อยได้ไหมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราขอเชิญนะคะนักกอล์ฟทุกท่านเลยเชิญด้านในเลยแล้วก็เดี๋ยวไปพบกับกิจกรรมดีๆค่ะอีกสักครู่หนึ่งเจอแน่นอนจะจะจะ
ค่ะ เดี๋ยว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 บางท่านยังไม่อยากจะหยุดเล่นกอล์ฟยังอยากพัดต่อเราขอไปสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
ยังมี ไม่สามารถเล็ดลอดสายตาของเราสองคนได้
โอ้โห สงสัยสกอร์จะดีมาก
จริงเหรอถ้าดีถ้าดีเขาคงไม่มาซ้อมมั้ง
เป็นยังไงคะ สวัสดีค่ะ
เออ
เป็นไงคะสกอร์
เราว่าเราคุยเรื่องอื่นกันไหมคะ
อ๋อรู้สึกถอนหายใจ
พี่บอกว่าเราคุยเรื่องอื่นกันไหม
เห็นเมื่อกี้ทำท่าซ้อมใหญ่เลยอยากจะ
เออ
เจ็บเจ็บใจอยู่
เจ็บใจ มีอะไรอยากจะบอก
เจ็บใจใครมากที่สุดคะ
คนแถวนี้
คนแถวนี้ใช่ไหมคะ
คนแถวนี้ เออ
คนเขาเซ็ตค่ะไว้
แล้วก็ พี่มดหน้าตาสดใสเนาะ พี่ปืนบอกว่าให้ออมมือนิดนึง
ค่ะ
เอออ่ะเอาอย่างนี้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาแก้มือกันใหม่
นะคะ ใช่อาจจะได้รางวัลพิเศษอ่าขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
เออ ค่ะขอบคุณนะคะ